การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา เซบียาจากสเปนเจอกับโรม่าจากอิตาลีที่สนามปุสกัสอารีนากรุงบูดาเปสต์ประเทศฮังการี โดยเกมนี้โรม่าได้ประตูขึ้นนำก่อนจากเปาโลดิบาลาในนาทีที่ สามสิบห้า หลังจากที่หมาป่าแห่งกรุงโรมได้ถอยมาเล่นเกมรับจนจบครึ่งแรกทำให้โรม่านำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ อย่างไรก็ตามในครึ่งหลังเซบียาโหมบุกอย่างหนักและมาได้ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของจาลูก้ามันชินีในนาทีที่ ห้าสิบห้า ทำให้ยอดทีมจากสเปนตีเสมอไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง หลังจากนั้นไม่มีใครทำประตูเพิ่มได้จนจบ เก้าสิบ นาที ทั้งสองทีมเสมอกันไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษ และในช่วงต่อเวลาพิเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ทั้งสองทีมก็ยังทำประตูกันเพิ่มไม่ได้ ทำให้ต้องตัดสินหาผู้ชนะด้วยการดวลจุดโทษ สำหรับผลการดวลจุดโทษปรากฏว่าเซบียายิงได้เฉียบคมกว่า โดยยิงเข้าไป สี่ คน ส่วนโรม่ายิงเข้าได้แค่คนเดียว ทำให้เซบียาชนะจากการดวลจุดโทษไป สี่ต่อหนึ่ง คว้าแชมป์ยูโรปาลีกเป็นสมัยที่ เจ็ด หลังจบเกมโคเซ่หลุยเมนดียีบากุนซือของเซบียาให้สัมภาษณ์ว่า ผมยังไม่รู้ว่าผมจะเชื่อสิ่งที่เห็นได้หรือเปล่า เราเริ่มเกมกันได้แย่มาก แต่เราก็มาประสบความสำเร็จในช่วงของการดวลจุดโทษ ผมรู้สึกดีมากๆ บรรดานักเตะทำสิ่งที่ผมต้องการอย่างรวดเร็ว และพวกเขาทำทุกอย่างให้กับผม ทางด้านโชเซ่มูรินโญ่กุนซือของโรม่ากล่าวว่า แม้เราจะแพ้ในครั้งนี้ แต่มันก็เป็นอีกครั้งที่ผมสามารถกลับบ้านได้อย่างภาคภูมิใจ ลูกทีมของผมทุ่มเทกันอย่างเต็มที่แล้ว จริงๆเราแพ้ในเกมแต่ไม่ได้แพ้ในเรื่องของศักดิ์ศรี